แฟนผมก็บอกว่าโอเคที่นี่หนาวทั้งปี อยู่แบบบ้านอาขาผมก็ถึงได้บอกเอาบ้านอาขาก่อนเลยครับเพราะผมชอบแบบนี้สบายสบาย
ฉันว่ามันจะหนัก
แต่ถามว่าผมให้ผมก็อยู่บ้านหรูๆหราๆแล้วอยู่ทำไม อยู่บ้านอยู่กรุงเทพนอนไม่ดีกว่าเหรอ
นี่คือครอบครัวลุงแสวง เมื่อมีวันหยุดยาว ความสุขก็เกิดขึ้น บนยอดดอยกอดรัก จังหวัดเชียงราย มีกี่ครอบครัวที่จะมีความสุขในวันหยุดแบบนี้ ความสุขที่เกิดขึ้น บรรยากาศ สถานที่ คือแรงบันดาลใจให้ครอบครัวลุงแสวง ได้มาพบกันอีกครั้ง
มันต้องเป็นกุ้งสด
ทุกคน
พ่อก็ไม่กินดีกว่า
ได้อยู่กับตัวเอง ได้ทานข้าวร่วมกัน นานๆจะได้มีพ่อแม่ลูกนั่งคุยกันเหมือนสมัยก่อนนะ มีกี่ครอบครัวที่จะมีความสุขในวันหยุดแบบนี้
อย่างนี้
ความสุขที่เกิดขึ้น บรรยากาศสถานที่ คือแรงบันดาลใจให้ครอบครัวลุงแสวง ได้มาพบกันอีกครั้ง
มีไข่ด้วยไหมไม่กินหรอ
ทุกคนได้อยู่กับตัวเอง ได้ทานข้าวร่วมกัน นี่คือการกำหนดชีวิตเพื่อเอากำไรคืนให้กับชีวิต หาเวลาใช้ชีวิตกับครอบครัวเหมือนลุงแสวงสักครั้งนะครับ
แฟนผมก็บอกว่าโอเคที่นี่หนาวทั้งปี อยู่แบบบ้านอาขาผมก็ถึงได้บอกเอาบ้านอาขาก่อนเลยครับเพราะผมชอบแบบนี้สบายสบาย
ฉันว่ามันจะหนัก
แต่ถามว่าผมให้ผมก็อยู่บ้านหรูๆหราๆแล้วอยู่ทำไม อยู่บ้านอยู่กรุงเทพนอนไม่ดีกว่าเหรอ
ใช่
น่าเจอกันใหม่
ครับ
ไปอย่างนี้เดี๋ยวเขาไป